สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแรงในธรรมชาติกันต่อนะครับอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงสนามโน้มถ่วงมาแล้วนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องสนามแม่เหล็กนะครับเอ่อถ้าพูดถึงแม่เหล็กเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงพวกอะไรอะ magnet หรือว่าชิ้นแม่เหล็กที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆถูกไหมครับอ่าซึ่งแม่เหล็กพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถออกแรงดูดนะครับกับวัตถุอะไรก็ตามที่มีส่วนประกอบของธาตุเหล็กนะครับมันก็จะดูดหมดนะครับทีนี้เนี่ยแม่เหล็กเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองขั้วถูกไหมครับขั้วเหนือขั้วใต้นะครับคือปกติเนี่ยสิ่งต่างๆในธรรมชาติเนี่ยมันมามันมาจะมันมักจะมาเป็นคู่นะครับเช่นมีเพศชายก็มีเพศหญิงมีประจุไฟฟ้าบวกก็ต้องมีประจุไฟฟ้าลบถูกไหมครับเป็นประจุตรงกันข้ามกันแต่ว่าชื่อบวกชื่อลบนี่เหมือนเหมือนเขาตั้งขึ้นมาเองนะอ่าจริงๆแล้วมันเป็นประจุตรงกันข้ามกันนะครับหรือว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแม่เหล็กเนี่ยมันก็มีสองขั้วขั้วเดียวกันกับขั้วตรงข้ามนะครับก็เรียกก็เรียกขั้วเหนือขั้วใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆประจุไฟฟ้าก็คือถ้าประจุเดียวกันนะครับชนิดเดียวกันก็จะผลักกันถ้าประจุต่างชนิดกันก็จะดูดกันก็อาจจะคล้ายๆผู้ชายผู้หญิงมั้งอ่าผู้ชายผู้หญิงเจอกันก็ถูกใจก็ดูดกันถูกไหมครับแต่ถ้าผู้ชายผู้ชายก็เพศเดียวกันก็ผลักกันอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็พูดเล่นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วเหนือเนี่ยมันก็ผลักกันถ้าขั้วใต้กับขั้วใต้ก็ผลักกันนะครับแต่ถ้าเกิดเหนือกับใต้ก็ดูดกันนะครับเหมือนที่เราเล่นตอนเด็กนะครับทีนี้เนี่ยในกรณีที่เราน่าจะเคยเล่นแหละถ้าเราเอาแม่เหล็กมาหักนะครับเอาแท่งแม่เหล็กมาหักปกติแม่เหล็กมีสองขั้วเนาะขั้วเหนือขั้วใต้สมมติเราหักเปาะเลยหักตรงกลางเลยแน่นอนว่าหักกลางปุ๊บเนี่ยชิ้นที่หักมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มันมันคงไม่ใช่ว่าชิ้นหนึ่งเป็นเหนือชิ้นหนึ่งเป็นใต้แบ่งแยกกันอย่างนั้นก็ไม่ใช่เนาะคือพอหักปั๊บเนี่ยมันจะเกิดการสร้างสภาพขั้วใหม่อันนี้พูดแบบภาษาชาวบ้านไม่เอาแบบฟิสิกส์นะเดี๋ยวมันจะงงครับหักปุ๊บเนี่ยมันก็คือมันก็จะปรับขั้วใหม่นะครับก็จะข้างนึงก็จะเป็นเหนือข้างนึงก็จะเป็นใต้นะครับเหมือนก็กลายเป็นกลายเป็นแม่เหล็กอีกชิ้นหนึ่งที่มีเหนือใต้เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะมาหักแม่เหล็กกี่ชิ้นก็ตามที่หักมาแล้วก็จะมีเหนือใต้ปกติของมันนะครับมันก็จะปรับสภาพขั้วให้มันให้มันมีสองขั้วสองขั้วเหมือนเดิมนะครับลองไปหักดูได้ตอนเด็กๆยังเคยหักเล่นนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละอ่านะครับดูนะครับปกติเนี่ยอย่างถ้าเราพูดถึงพูดถึงโลกใช่ไหมครับโลกอ่ะมันมีมวลใช่ไหมครับมันก็จะออกแรงดูดกับวัตถุที่มีมวลอันนี้ก็คือมีสนามโน้มถ่วงเนาะจะออกแรงดูดกับของที่มีมวลอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแม่เหล็กเนี่ยรอบๆมันก็จะมีสนามแม่เหล็กนะครับมีสนามแม่เหล็กซึ่งก็อาจจะออกแรงดูดกับวัตถุหรือธาตุหรืออะไรก็ตามอนุภาคอะไรก็ตามที่มีที่มีส่วนประกอบของธาตุเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้แบบพูดแบบหยาบๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราเห็นภาพแรงแม่เหล็กได้เนี่ยถ้าเราเคยเล่นตอนประถมนะครับถ้าเกิดว่าเราแท่งแม่เหล็กมาแท่งหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็เอาผงผงเหล็กอะครับมามามาโรยๆใช่ไหมถ้าเราแม่เหล็กไปวางปุ๊บเนี่ยมันก็จะจัดเรียงตัวแบบว่าจะเห็นผงเหล็กเนี่ยครับเป็นเส้นๆแบบแบบนี้เลยอะเส้นๆแบบนี้เลยเพราะนั้นเนี่ยเส้นๆพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นแรงแม่เหล็กก็คือบริเวณไหนมีเส้นแรงแม่เหล็กอะแสดงว่าตรงนั้นอะมันมีสนามแม่เหล็กมีแรงแม่เหล็กกระทำกับของที่มันต้องการจะไปทำต่อมันนะครับก็คือของของที่มีธาตุเหล็กนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าตรงไหนเนี่ยมีเส้นแรงมากๆก็เป็นไปได้ว่าตรงนั้นเนี่ยมีสนามแม่เหล็กที่มีความเข้มสูงหรือว่ามีขนาดของสนามแม่เหล็กสูงนะครับแต่ถ้าตรงไหน เส้นแรงแม่เหล็กมันน้อยเนี่ยก็อาจจะสนามแม่เหล็กมีความเข้มต่ำหรือว่ามีขนาดของสนามแม่เหล็กเนี่ยน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็โชว์โชว์ว่าเออมันมีเส้นแรงแม่เหล็กให้ดูนะครับซึ่งจุดสำคัญก็คือเส้นเออเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันจะพุ่งจากขั้วเหนือนะครับพุ่งออกจากขั้วเหนือเนี่ยเข้าสู่ขั้วใต้นะเส้นแรงแม่เหล็กนะครับพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้นะครับเป็นเป็นแบบในรูปเนี่ยนะซึ่งถ้าเกิดเรามาเรามามองดูโลกเราเนี่ยครับโลกเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆว่าจะมีสภาพเป็นขั้วแม่เหล็กเหมือนกันนะครับก็คือที่บริเวณขั้วโลกเหนือเนี่ยขั้วโลกเหนือทางภูมิศาสตร์นะเนี่ยครับ Geographic North Pole อ่ะบริเวณขั้วโลกเหนือเนี่ยมันก็จะมีสภาพแม่เหล็กเป็นขั้วใต้นะครับอ่าในทางตรงกันข้ามก็คือที่ขั้วโลกใต้นะครับทางภูมิศาสตร์นะครับ Geographic South Pole นะครับบริเวณขั้วโลกใต้เนี่ยก็จะมีสภาพแม่เหล็กเป็นขั้วเหนือนะครับโอเคไหมครับอันนี้รู้ไว้ก็จะดีมากนะครับทีนี้เนี่ยโลกเราเนี่ยมันก็มีสภาพเป็นขั้วแม่เหล็กเนาะก็แสดงว่าเราเนี่ยก็อยู่ในสนามแม่เหล็กโลกถูกไหมครับแต่ว่าเนื่องจากว่าสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยค่อนข้างอ่อนเบาอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่รู้สึกนะครับทีนี้นะถ้ามันจะมีบางปรากฏการณ์ที่เราพบเห็นในธรรมชาติอ่ะเช่นไอ้นี่ครับปรากฏการณ์ออโรราเนี่ยปรากฏการณ์นี้ก็คือประมาณว่าอนุภาคจากนอกโลกอะครับก็คืออนุภาครังสีคอสมิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไปเจอสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยแล้วมันก็ถูกสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยถูก trap เอาไว้นะครับถูก trap เอาไว้ด้วยสนามแม่เหล็กโลกนะครับมันก็เลยเมื่อเมื่อไอ้ไอ้รังไอ้อนุภาคพวกเนี้ยมันมันไปชนกับอะตอมของอะตอมในบรรยากาศโลกนะมันก็จะทำให้ปล่อยแสงออกมาซึ่งแสงพวกนี้ตามองเห็นได้เราก็เลยเห็นเป็นสีสีแบบนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมีประโยชน์ในกรณีที่พวกรังสีอนุภาคต่างๆนอกโลกเนี่ยครับที่มันที่มันเข้าเข้ามาที่โลกเนี่ยมันก็จะโดนสนามแม่เหล็กโลกเนี่ย scatter ออกไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะไม่ไม่เข้าโลกมันก็จะกระเจิงออกไปนะเพราะว่ามันมีสนามแม่เหล็กนะครับโลกนะทำให้เกิดแรงแม่เหล็กทำให้มันวิ่งวิ่งวิ่งออกไปนะครับอันนี้คือพูดแบบคร่าวๆแบบไม่ไม่ได้แบบถูกหลักวิชาการมากนะเพราะว่านักเรียนสายศิลป์อาจจะงงๆถ้าพูดอธิบายละเอียดมากกว่านี้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราดูของรอบตัวเรานะครับเช่น เข็มทิศนะครับเข็มทิศเนี่ยปกติเนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้ตรงด้านที่มันชี้ๆเนี่ยครับเป็นลูกศรชี้เนี่ยแดงๆเนี่ยครับแล้วแต่เข็มทิศนะบางทีมันก็เป็นสีฟ้ามั่งสีเขียวมั่งแล้วแต่นะครับแต่ปกติเนี่ยไอ้ลูกศรชี้เนี่ยมันจะชี้ไปที่ทิศเหนือเสมอเนาะไม่รู้นักเรียนสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมมันไอ้ตรงเนี้ยมันถึงชี้ไปทิศเหนือตลอดเวลาทั้งๆที่มันดูแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะครับอันนี้คำตอบอยู่ตรงนี้แหละนะครับเพราะว่านักเรียนเนี่ยคืออาจจะถ้าเคยเรียนเนตรนารีลูกเสือยุวกาชาดเนี่ยอาจจะเคยมันคงก็เคยใช้แหละแต่อาจจะไม่รู้ว่ารู้สาเหตุหรือเปล่าว่าทำไมมันชี้ไปชี้มาได้นะครับคำตอบก็คือเราทราบอยู่แล้วว่าที่ขั้วโลกเหนือเนาะมันมีสภาพแม่เหล็กเป็นขั้วใต้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่มันชี้ชี้ไปชี้มาได้แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับมันถึงมันถึงเบนเข้าไปหาตรงนั้นได้ถูกไหมครับก็แสดงว่าไอ้ตรงไอ้ตรงเหล็กแรงๆตรงเนี้ยมันต้องมีสภาพแม่เหล็กเป็นขั้วเหนือถูกไหมครับเพราะแม่เหล็กขั้วเหนือเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องพุ่งมันก็ต้องวิ่งไปหามันก็ต้องชอบขั้วตรงข้ามถูกไหมครับก็คือชอบแม่เหล็กขั้วใต้ซึ่งแม่เหล็กขั้วใต้เนี่ยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือเพราะว่าขั้วโลกเหนือเนี่ยมีสภาพแม่เหล็กเป็นขั้วใต้นะครับโอเคไหมครับก็แสดงว่าไอ้แดงๆเนี่ยเป็นแม่เหล็กขั้วเหนือส่วนหางมันเนี่ยเป็นแม่เหล็กขั้วใต้นะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราเอาแม่เหล็กไปจ่อนะแสดงว่าอันนี้เป็นแม่เหล็กขั้วใต้ถูกไหมครับอ่ามันก็ตรงที่เป็นตัว S ใช่ไหมครับนี่ขั้วใต้แต่ว่านี่ขั้วเหนือแน่นอนนะครับมันก็เลยดูดกันนะครับขั้วตรงข้ามนั่นเองนะเห็นไหมครับอ่านักเรียนลองเล่นได้ อ่านี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาแม่เหล็กขั้วใต้เนี่ยไปไปอยู่ทางไหนไอตัวด้านแดงก็จะวิ่งไปหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กขั้วตรงข้ามมันมันต้องชอบกันถูกไหมครับก็วิ่งไปหากันนะครับคราวนี้มันไม่ชี้ไปที่ทิศเหนือแล้วเพราะว่าที่ขั้วโลกที่ขั้วโลกเนี่ยแม่เหล็กสนามมันอ่อนกว่าตรงนี้ถูกไหมครับไอ้ตรงนี้สนามแรงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแม่เอาแม่เหล็กไปจ่อมันมันต้องมันต้องมาแน่ใช่ไหมครับมันจะไม่สนใจขั้วโลกเหนือแหละนะครับมันสนใจสนใจนี่มากกว่าเพราะอันนี้แรงกว่านะครับตรงนี้เป็นสนามมีตรงนี้สนามเข้มกว่ามีขนาดของสนามแม่เหล็กสูงกว่านะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราลองเอาเข็มทิศนะครับไปวางรอบๆแท่งแม่เหล็กนะเราก็เห็นชัดเจนเลยว่าเห็นไหมครับอันนี้แม่เหล็กขั้วขั้วเหนือเนาะมันก็จะพุ่งเข้าหาขั้วใต้นะครับส่วนอันเนี้ยอันนี้ขั้วเหนือเนาะมันก็จะหันหันออกถูกไหมครับมันจะไม่ชอบขั้วเหนือด้วยกันมันก็หันออกส่วนอันเนี้ยมันเป็นขั้วใต้มันก็จะหันเข้าหาเหนือถูกไหมครับอ่ามันอันนี้มันไม่ชอบมันก็หันหนีอันนี้มันชอบด้านนี้มันก็หันเข้าหาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการการเรียงตัวของมันเนี่ยเรียงทิศตามเส้นทิศเส้นแรงแม่เหล็กเลยก็คือเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้นะครับเส้นแรงแม่เหล็กพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้นะครับตามตามภาพนี้เลยซึ่งเข็มทิศนี่ก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วนะครับโอเคเนาะอันนี้ลองสังเกตดูดูแล้วก็ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับทีนี้เราพูดถึงมาพูดถึงสนามแม่เหล็กทั่วๆไปนะครับซึ่งอันนี้ก็คือพูดพูดแบบเกริ่นนำนิดหน่อยไม่ได้แบบเจาะลึกนะครับปกติเนี่ยสนามแม่เหล็กเนี่ยความเข้มของสนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นเทสลานะครับเอ่อเรียกว่าขนาดของสนามแม่เหล็กก็พอได้หรือว่าเรียกความเข้มของสนามแม่เหล็กดีกว่ามั้งไม่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้บางทีใช้บางทีอ่ะพวกนี้ใช้ศัพท์แล้วมันจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะอาจจะอาจจะควรใช้ความเข้มสนามแม่เหล็กมากกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้หน่วยเป็นเทสลานะครับหรือว่าเป็นเวเบอร์ต่อตารางเมตรนะครับทีนี้คือพูดอย่างนี้ก็คงไม่ไม่ได้ทำให้เกิดความเข้าใจหรือหรือทำให้เกิดความรู้แต่อย่างใดคือยกตัวอย่างเฉยๆนะครับเพราะเราไม่ได้เจาะลึกเนาะเราก็เลยเปรียบเทียบดูว่าเนี่ยปกติเนี่ยสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมันมีค่าขนาดอยู่ประมาณนะครับ สามสิบถึงหกสิบ ไมโครเทสลานะครับส่วน magnet ติดตู้เย็นเนี่ยก็คือมีขนาดอยู่ในระดับมิลลิเทสลาเห็นไหมครับจะเห็นว่าถ้าเกิดนักเรียนนักเรียนสายวิทย์อาจจะจะรู้ดีเพราะว่ามิลลิกับไมโครมันต่างมันต่างกันเท่าไหร่ถูกไหมครับแต่นักเรียนสายศิลป์ถ้างงๆตรงนี้ไม่เป็นไรนะช่างมันนะครับไมโครคือสิบกำลังลบหกถูกไหมครับมิลลิคือสิบกำลังลบสามดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่า magnet ติดตู้เย็นเนี่ยมีขนาดของสนามแม่เหล็กเนี่ยแรงเข้มมีขนาดมากกว่าสนามแม่เหล็กของโลกเนี่ยประมาณก็น่าจะระดับระดับอันนี้พูดแบบหยาบๆนะก็ประมาณพันเท่าถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยคืออ่อนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นสรุปเนื้อหาของสนามแม่เหล็กนะครับเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ